การกระทำที่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง กรณีศึกษาการส่งภาพเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครรับเลือกตั้งในกลุ่มไลน์ในวันเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายอาผู้สมัครรับเลือกตั้ง ได้ส่งภาพเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้ง และภาพทำมือเป็นรูปตัวโอ อันหมายถึงหมายเลข0ซึ่งเป็นหมายเลขผู้สมัครประจำตัวของนายอาไปยังกลุ่มไลน์ที่ตนเองเป็นสมาชิก กรณีนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง ศาลมีคำพิพากษา ผู้สมัครห้ามทำการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการใดๆ อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครนับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง1วัน จนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง เพราะเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 มาตรา 70 อ้างอิงจากเรื่องจริง รู้แล้วโปรดเลี่ยง การกระทำที่เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง